ทำไมโลกถึงเปิดรับใช่ไหมคะ
ใช่การประท้วงของเขาทุกคนก็ร่วมมือกันประท้วงกับเขาสร้างความตื่นตัวเพราะว่า หรือว่าเพราะว่าคนรู้สึกว่าสิ่งแวดล้อมเป็นเรื่องของเราทุกคน แต่เรื่องอื่นไม่ใช่
เป็นเรื่องความเชื่อเรื่องการศึกษาด้วยค่ะ
อ่า
คือระบบการศึกษาในแต่ละประเทศไม่เหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งถ้าโดยผู้ปกครองหรือในยุโรปเนาะเขาจะเชื่อเรื่องกระบวนการเรียนรู้ที่อยู่ไม่จำเป็นต้องเรียนตามระบบ เขาจะมีเด็กม.6 เด็กไปแกปเยียได้ หรือว่าเด็กพาสชั้น มีระบบการศึกษาที่ไม่ต้องเหมือนกัน ไม่ต้องเป๊ะเป๊ะเป๊ะอย่างเงี้ยค่ะ ดังนั้นเวลาที่การเปิดรับของคนในยุโรป ก็จะง่ายกว่า คนในสังคมตะวันตกหรืออเมริกาอย่างเงี้ยค่ะ จะง่ายกว่าสังคมทางเอเชียเราที่เรามีขั้นตอนเนาะ โดยวัฒนธรรมของเราก็คือเรื่องของ การเคารพผู้ใหญ่ไฮรักีที่ชัดเจน และเวลาการไปเรียนของเราอะค่ะ ตอนนี้สังเกตว่าระบบโรงเรียนไทยก็คือ อนุบาล ประถม มัธยม มหาลัย ทุกอย่างมันเป๊ะเป๊ะเป๊ะชัดเจนโรงเรียนทางเลือกของเรา
อืม
เพิ่งมีในบางโรงเรียนและมีในครอบครัวที่พร้อมเท่านั้นด้วยที่จะให้ลูกยอมให้ลูกได้อย่างนั้นได้
อืม
แต่ถ้าในสังคมที่เขาเหมือนยอมรับเรื่องโฮมสคูลเรื่องการให้เด็กเรียนตามความชอบตามพฤติกรรมเนี้ย การที่เด็กไม่ไปโรงเรียนมันไม่ผิด แต่ในสังคมไทยตอนนี้มันผิดอยู่ เพราะว่าเรายังไม่ได้พร้อมรับว่าเฮ้ยมันมีทางเลือกอย่างนั้นที่เราจะดูแลลูกเราได้ อย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งถามว่ามันเกิดอะไรก็คือ พอเด็กตรงนั้นเขารู้สึกว่าพ่อแม่หรือผู้ใหญ่ตรงนั้นอาจจะไม่คิดว่าการไม่ไปโรงเรียนมันผิดปกติเนาะ เขายอมให้เกิดขึ้นได้ แล้วเด็กดันมาเรียกร้องเรื่องสิ่งแวดล้อมอะค่ะ ซึ่งสิ่งแวดล้อมตอนนี้มันเป็นกระแสที่ UN หรือว่าในระดับโลกให้ความสำคัญ ซึ่งพอเด็กจับเรื่องนี้มันก็เหมือนเป็นกระบวนการที่เขาได้เรียนรู้ได้เติบโต
อืม
แล้วมันไม่ได้แค่เป็นการ ไม่ได้เรียนรู้ในระบบอะแต่เขาเหมือนไปสร้างทีมงานไปเรียนรู้การทำงานร่วมกับผู้อื่น ภายนอกอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเป็นเรื่องที่ยอมรับได้ แต่ถามว่าเด็กไทยคนนึงถ้าจะทำอย่างนั้นโอ๊ตว่ายาก
ค่ะ
ยากที่แบบ หนูไม่ไปโรงเรียนแล้วหนูจะทำอะไรอย่างเงี้ย
อืม
พี่ว่าค่านิยมเขาไม่เหมือนกันไงสำหรับพี่เวลาพี่มองเคสของเกรตานะ
พี่แต่ว่าเด็กไทยก็ไปร่วมกับเขาเด็กอังกฤษเด็กทั่วโลก
ถูกถูกถูก ส่วนหนึ่งอ่ะคือหมายถึงว่าเพราะค่านิยมของครอบครัวเขา
อืม อืม
ทำให้ เขาผลักดันหมายถึงว่าเขา support ลูกมากเลย
ใช่ใช่ใช่
แล้วพี่คิดว่าแล้ว ในฐานะคนเป็นแม่นะตอนที่พี่ดูเกรตาพี่ชมพ่อแม่เขา
อ่า อืม
พี่ว่าพ่อแม่เขาเชื่อมั่นในลูกอะ
อ่า
คือ trust ลูกมาก แล้วก็ไม่ได้มีความคาดหรือคาดหวังว่าลูกจะต้องเป็นแบบ
ค่ะ
ออกมาสวยงามอย่างนู้นอย่างนี้อะไรเงี้ยคือเป็นอย่างที่ลูกเป็นเชื่อในสิ่งที่ลูกเชื่อพี่คิดอย่างนั้นนะในการทุกครั้งที่มองเกรตา
อ่า อ่าอ่า ถ้าพ่อแม่คิดแบบที่พี่ปูพูดนี่มันปัญหาจะลดลงเยอะไหมคะ
ลดเยอะเลยค่ะ เชื่อมั่น
ลดเยอะแต่มันอาจจะไม่แฟร์กับพ่อแม่เนาะ
ใช่
มีคำถามอันนี้พี่สนใจ ตอนนี้สับสนมากรู้สึกว่าเลี้ยงลูกผิดมาตลอดที่พยายามให้แต่ความรักความเข้าใจยอมลูกมากไปพยายามอดทนบางคนบอกว่าเลี้ยงลูกผิด ต้องแข็งกับเขาอบรมบ่มนิสัยลูก เพราะไม่งั้นเขาจะเหยียบย่ำเราไปเรื่อยๆ ต่อไปหากหาเลี้ยงชีพเองได้เราจะไม่มีความหมายอะไร เพราะรัก เรารักและยอมลูกมาตลอดจะเปลี่ยนตอนนี้ยังทันไหมคะโอ้นี่มันเป็นความอัดอั้น
อืม
ไปแล้วมันส่งสารหลายอย่างมาก
ค่ะคือถ้าฟังจากที่อ่านโอ๊ตเห็นความรักของคุณแม่ท่านหนึ่งที่แกทุ่มเทมากแล้วคุณแม่รักแล้วก็
อืม อืม
ทำอย่างดีที่สุดแล้วอะเต็มที่แล้วแต่ตอนนี้เอ๊ะมันเหมือนคนบอกกำลังบอกว่าสิ่งที่เราทำมันผิดหรือเปล่า แล้วก็สงสัยเนาะ คนถ้าเอาตามก็คือแต่เดิมในทางเอเชียเราอย่างเงี้ยค่ะ เราไม่ได้ ถนัด วิธีการสื่อสารเชิงบวกแล้วเราไม่ได้ถนัดวิธีการให้เด็กลองเนาะอย่างเกรตาเราแบบเฮ้ยมันไม่เรียนหนังสือมันจะทำได้เหรออนาคตมันจะเป็นยังไงเหรอ อย่างเงี้ยแต่อันนั้นเป็นพ่อแม่เขาเชื่ออย่างนั้นว่าลูกเขาน่าจะเติบโตได้เขาเลยยอม กลับมาในสังคมไทยเกิดอะไรขึ้นเรามักจะ ระวังเป็นห่วง ไม่ให้เขาทำอะไรที่เขาจะเจ็บปวด แล้วเราก็ คอย support ช่วยเหลือทุกอย่าง ซึ่งการที่ช่วยเหลือทุกอย่างหรือการ support การให้เขาเลือกเองแต่เด็กโดยที่เราไม่มีเงื่อนไขอะไรเลยอย่างเงี้ยค่ะบางครั้ง ไม่ใช่บางครั้งคือมันก็จะทำให้เด็กโตมาโดยที่เขารู้สึกว่า เขา control พ่อแม่ได้อะ เขา control พ่อแม่ได้
อืม
แต่สิ่งที่และอีกอย่างหนึ่งอันนี้เป็นวิธีดั้งเดิมของสังคมไทยเราเนาะก็คือ บังคับกดดันเปรียบเทียบให้เห็นว่าบ้านอื่นลูกเขาเป็นอย่างนั้นเราอยู่ต้องเป็นอย่างนี้ลูกต้องทำให้ได้นะอย่างนี้อันเนี้ยเด็กก็จะโตมารู้สึกว่าตัวเองไม่มีอะไรดีเลย ทำอะไรก็ไม่ได้เลยไม่ดีเท่าคนอื่นพ่อแม่ไม่รักอยากให้พ่อแม่ภูมิใจก็เลยต้องทำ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 ทั้งให้ตัวเองไม่มีความสุขอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่วิธีที่มันจะช่วยให้ balance ระหว่างสองฝั่งก็คือ พ่อแม่สื่อสารมั่นคงรัก แต่ต้องมีเงื่อนไขและหลักการที่ชัดเจน ว่าอันเนี้ยกฎการอยู่ร่วมกันของบ้านเรา ลูกทำอะไรได้ทำอะไรไม่ได้ตั้งแต่เด็ก ซึ่งบางทีกฎนี้มักจะถูกทำลายโดย เจเนอเรชันที่สูงกว่าพ่อแม่ เช่นพ่อแม่สองคน บางบ้านยิ่งสองคนคุยกันละตกลงกันละ
อืม
โอเคเราจะต้องให้ลูกกินผักแม้ลูกไม่กินผักก็ไม่ได้ลูกจะช่วยทำงานบ้านเพราะเราอ่านหนังสือมาแล้วเนาะ ลูกจะไม่ดูทีวีอย่างนี้ แต่พอวันไหนที่พ่อแม่ไม่อยู่ให้ปู่ย่ามาหรือปู่ย่ามาในบ้าน ปู่ย่าก็จะบอกว่าให้มันทำเลยไม่เป็นไร ทำได้ อะไรอย่างเงี้ย
ฉันเลี้ยงเธอมาได้เขาก็ไม่ตายหรอกเคยได้ยิน
อันนี้มี inner อย่างเงี้ยนะคะเด็กก็
อืม
จะไม่มั่นคงว่าเอ๊ะกฎไหนเขาทำได้ทำไม่ได้แต่เขาจะเรียนรู้ว่าถ้าเขาอยู่กับคนเนี้ยคนเนี้ยจะมีอำนาจกับคนเนี้ยแล้วทำให้ได้ซึ่งถ้าบ้านไหนที่มีคุณปู่คุณย่าเลี้ยงลูกแล้วเอาใจหลานเนาะพ่อแม่บางทีก็จะต้องยอมลูกมากเพราะว่าเชื่อฟังปู่ย่าอย่างเงี้ยค่ะ วิธีที่จะช่วยคุณแม่ได้ในคำถามนี้ก็คือ กลับมาเลี้ยงใหม่เลี้ยงได้อยู่ แต่วิธีสื่อสารเราจะไม่สื่อสารแบบเขาเป็นเด็กละแต่เราจะใช้
อืม
iMessage เนี่ยค่ะ หรือการฟังเขาก่อนว่า
อืม
ตอนนี้พฤติกรรมนี้ที่ลูกทำเนี่ย ลูกทำเพราะอะไรลูกเห็นอะไรลูกกำลังรู้สึกอะไรอยู่ และลูกหวังว่ามันจะเป็นยังไง แต่ในตัวแม่เมื่อลูกทำสิ่งเนี้ย แม่เสียใจนะแล้วก็ถ้าเป็นไปได้แม่อยากขอให้ลูกทำอะไร ลูกคิดว่าจะทำได้ไหม แล้วถ้าเขาทำได้แม้แต่นิดเดียวเป็นความพยายามก็ต้องเป็นไงคะ ขอบคุณนะ กอดหอมชื่นชมให้เขารู้ว่าเขาทำสิ่งดีแล้วเราโอเคแต่ถ้าเขาทำสิ่งนั้นไม่ได้ไม่ดีไม่โอเค เราก็ต้อง งดที่จะให้รางวัลหรืออะไรที่มันเป็นเงื่อนไข
อืม
ที่เขาไม่สมควรจะได้จากการทำพฤติกรรมนั้นอย่างเงี้ยค่ะซึ่ง อย่างเช่นถ้า เขาเรื่องอะไรดี เรื่องใช้เงินเปลืองเนาะเรื่องเข้าบ้านค่ำ อะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าลูกบอกว่า วันนี้เราตกลงกันแล้วว่าจะเข้า 1 ทุ่ม ก่อน 1 ทุ่มแม้ 6:50 ก็อย่าโทรหา เพราะถ้าพ่อแม่โทรหาเขาจะรับรู้ทันทีว่าเราไม่ไว้ใจเขา แต่ถ้า 1 ทุ่มเป๊ะอาจจะเลทไปอีกสัก5 นาทีถ้าลูกยังไม่เข้าบ้าน เราค่อยโทรเราก็บอกว่าเฮ้ยตอนนี้มันเมื่อกี้ตอนเช้าเราคุยกันว่าจะเข้าบ้าน
อืม
1 ทุ่มเนาะตอนนี้ทุ่ม 5 นาทีแล้วลูกอยู่ไหนแม่เป็นห่วงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะทำให้เงื่อนไขที่เราตกลงกันอ่ะมันยังคงอยู่แล้วก็เขารู้สึกว่าเราไว้ใจเขาแล้วก็การที่เราโทรไปหลังเวลานัดเนี่ยมันจะทำให้เขารู้ว่าเฮ้ยเขาทำผิดเงื่อนไขแม่เลยโทรมาแต่แม่ไม่ได้โทรมาด่านะแม่เป็นห่วงแล้วก็อาจจะถามเขาว่าแล้วลูกจะเข้าบ้าน
โอเค
ได้ตอนไหนตอนนี้อยู่เกิดอะไรขึ้นบอกแม่หน่อยอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็จะทำให้ ลูกสามารถที่จะมีเงื่อนไข ที่เราต้องการเนาะแล้วเขาก็จะไม่ได้ตามใจตัวเอง 100% แล้วเราก็จะไม่ต้องดุเขา หรือไม่ต้องแบบใช้กฎระเบียบเพื่อที่ว่าอยู่ต้องอย่างนั้นอย่างนี้แล้วทำให้เขารู้สึกแย่
ค่ะเดี๋ยวขอย้อนกลับไปนิดนึงตอนที่เราไปกล่าวอ้างถึงบุคคลที่3คือปู่ย่าตายาย
อืม
เผื่อ เพราะว่าของออนไลน์อยู่ไปตลอดปู่ย่าตายายอาจจะบอกว่าไม่ใช่ความผิดของฉันเธอนั่นแหละเลี้ยงลูกตามตำราเกินไป เรียกว่าอะไรเกินไปแน่นเกินไปบีบเข้ามากเกินไปเนาะเพราะฉะนั้นไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกแล้วก็แต่ละบ้านแต่ละเคสก็ไม่เหมือนกัน
มีปัจจัยไม่เหมือนกัน
เนาะ
ไม่เหมือนกัน อันนั้น
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ถ้าโตมาสำคัญก็คือข้อตกลง ระหว่างพ่อแม่กับลูกสำคัญค่ะ
อืม แต่พี่พูดตรงๆนะคุณโอ๊ต
ตกลง
เมื่อมันเกิดรอยร้าวแล้วเนี่ย เราจะมานั่งตกลงเนี่ยมันยากจริงๆอ่ะมันทำไงอ่ะ เขาไม่ฟังเราเราไม่อยากแล้วบางหรือไม่แบบพยายามนั่งพูดกันเริ่มต้นด้วย ตั้งใจดีเดี๋ยวสักพักมันร้อนอ่ะ <chuckles> มันทำยังไงดีที่จะช่วยคนที่กำลังแบบ คุกรุ่นอยู่ตอนนี้อ่ะ
ก็ คือถ้า อันนี้ก็หนุนใจคุณพ่อคุณแม่นะคะว่า กลับไปวันนั้นนะคะ สิ่งที่มนุษย์ วัยรุ่นต้องการคือต่อมอารมณ์เนาะ และต่อมอารมณ์ออกซิโตซินเนี่ย อารมณ์เนี้ยมันฮอร์โมนเนี้ยมันเกิดขึ้นในช่วงวัยรุ่นแล้วเขาต้องการความรักความผูกพัน และ
อืม
ทุกครั้งแรกที่เราคลอดเขาเกิดขึ้นมาบนโลกเนี้ยค่ะ คุณพ่อคุณแม่หวังอะไรจากเขามากไหมคะ ไม่ได้หวัง
หวัง ให้ แข็งแรงสุขภาพดีมีครบ
มีชีวิตรอดหายใจได้แค่นั้นเองทุกครั้งที่มนุษย์คนนี้มันกำลังต้องการออกซิโตซินมันไม่น่ารักกับเรา
แค่นั้นเองเนาะ อืม
จงให้สิ่งนั้นกับเขาค่ะ เข้าไป
โอ้
บอกตัวเองก่อนว่าเฮ้ยเรารักคนนี้ที่มันเป็นมนุษย์คนหนึ่ง เราดีใจแล้วที่มันเกิดขึ้นมาบนโลก เราดีใจที่เขายังเป็นลูกเราและกลับบ้านอยู่
อืม
เพราะฉะนั้นตอนนี้
อืม
ใจเย็นนะใจเย็นนะ เราอยากให้เขาอยู่กับเรา เนี่ยค่ะมันกลับมาเยียวยาตัวเองก่อนแล้วก็ให้ความรักที่ไม่มีเงื่อนไขนั้นกับเขา ง่วงไหม หิวไหม เหนื่อยไหม กินข้าวยัง แม่ทำนี้ไว้ให้อยู่นี่นะ ซึ่งในวันแรกที่ถ้าความสัมพันธ์มันเสียแล้ว เด็กจะ อาจจะ against ต่อต้านแต่ถ้าเรา stable เรานิ่งแล้วเราให้ความรักที่ปราศจากเงื่อนไขกับเขา ไปได้ก่อนเสมอตอกย้ำว่าบ้านนี้คือปลอดภัยผู้หญิงคนนี้รักเธออยู่นะ ไม่ว่าเธอจะพิสูจน์ความรักของเขาด้วยการไม่น่ารักกี่ครั้งเขาก็ยังรักเธอนะ
อืม อืม
แล้วเราคอยๆใช้ตัว
อืม่
iMessage ใช้การสื่อสารทางบวกชื่นชมขอบคุณขอโทษเนี้ยค่ะ ลูกจะกลับมาและลูกจะอยากสื่อสารกับเรา แต่ถ้าวันไหนที่มันแตกไปแล้วเราเจ็บปวดไปแล้วอย่าเพิ่งเข้าไปปะทะเขาแต่กลับมาเยียวยาตัวเราก่อนว่าเฮ้ยจริงๆมนุษย์คนนี้เราต้องการอะไรจากเขากันแน่นะ
อืม
เรารักเขาเนาะเราอยากให้เขาเป็นคนที่ดี และแน่เมื่อวันนี้ที่เรามีเงื่อนไขกับเขามากมาย มันเพราะอะไร แล้วถ้าเราลดเงื่อนไขบางอย่างลงแล้วเราค่อยๆเสริมเลี้ยงใหม่อะค่ะ เขาก็จะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ขอให้เชื่อมั่นในศักยภาพของเขาและเชื่อสิ่งที่โอ๊ตอยากให้ทุกท่านเชื่อมั่นก็คือความรักที่เรามีต่อลูกค่ะ
อืม
เราหงุดหงิดกับเขาเราไม่โอเคกับเขาไม่ใช่เพราะเราเกลียดเขาเลยอะ เรารักเขาและเราหวังดี และตอนนี้เราจะแค่ปรับให้ความรักและความหวังดีมันสื่อสารไปถึงเขาได้ด้วยวิธีใหม่แค่นั้นเองเพราะตอนนี้เขาไม่ใช่เด็กเล็ก คนนั้นแล้วเขาเปลี่ยนไปแล้ว
อืม
ค่ะ
ตอนนี้พี่ได้สูตรง่ายๆเข้าใจง่ายทำไม่ยากมากนักสองสูตรจากคุณโอ๊ตเนาะที่พยายามจำไม่ต้องจำเยอะเดี๋ยวลืม <chuckles> หนึ่งก็คือ
<chuckles>
I message อีกอันนึงก็คือการหายใจ
ค่ะ
เนาะ
<chuckles>
ท่องไว้สองอันนี้ก่อนคุณพ่อคุณแม่ทั้งหลาย แล้วมีอะไรจะบอกลูกไหม บอกพ่อแม่แบบนี้แล้วว่าวันที่เขาเกิดมาเราไม่ได้ต้องการอะไรจากเขาเลย
บอก บอกสิ่งที่คำถามที่อยากบอกลูกๆทุกคนก็คือ
อ่ะ จะบอกลูกว่าอะไร
หลายครั้งที่เราออกบ้านไปเรามีแฟนเนาะ เรามีเพื่อนเนาะ เรามีคนที่เรารู้สึกว่าอุ้ยเขาสำคัญกับเรามากพวกนี้เจ๋งสำหรับเรา
อืม
เขายอมรับเรา สิ่งที่อยากจะถามทุกคนก็คือแล้วคนเหล่านั้นน่ะ ถ้าเราไม่น่ารักกับเขาเขายังจะรักเราอยู่ไหม
อืม
สิ่งที่โอ๊ตอยากจะบอกก็คือหลายครั้งที่เราไม่น่ารักกับพ่อแม่ เราวีนใส่พ่อแม่เราพูดไม่ดีกับพ่อแม่ ถามว่าแล้วพ่อแม่ยังหาข้าวให้เรากินไหมเขายังส่งเราเรียนหรือเปล่า เขาก็ยังอยู่ตรงนี้กับเรานะไม่ว่าจะทะเลาะกี่ครั้ง แล้วเขาก็ไม่เคยที่จะ ไม่อยู่ข้างเราอะถึงแม้เขาจะไม่เข้าใจเรา ถ้า
อืม
ดังนั้นวันเนี้ยที่เขา ทะเลาะกับเราเขาไม่โอเคกับเรา มันไม่ได้แปลว่าเขาเกลียดเรานี่หว่า แต่จริงๆเขาอยากจะบอกอะไรกับเรานะลองฟังเขาดีไหมอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่ในทางตรงกันข้ามถ้าเราไปทดสอบวีนแตกกับแฟนเนี่ยแฟนจะอยู่กับเราอยู่หรือเปล่า หรือกับเพื่อนเราถ้าเราไม่น่ารักขนาดเนี้ยเราทำเหมือนที่เราทำกับพ่อแม่เขาจะยังอยู่ข้างเราไหมแล้วจริงๆใครคือคนที่รักเราแล้วก็เห็นค่าของเรามากที่สุดและพร้อมจะเคียงข้างเราจริง
อืม อืม ค่ะ
ๆก็อันนี้ฝากให้น้องๆ
มีคำถาม
4 คำถามเลยค่ะ
เข้ามา ค่ะ
อ่ะพี่ปูอ่านเลยค่ะ
ถ้าฝึกให้เขามีกิจกรรมบางอย่างที่ยึดติดมาก่อนเข้าช่วงวัยรุ่น ให้เขามีบางอย่างให้เขาอินมากๆเช่นกีฬาเลี้ยงสัตว์ เหมือนกับให้เขาได้ใช้พลังในบางสิ่ง นอกเหนือจากรูทีนปกติ และอาจจะมีกิจกรรมร่วมกับพ่อแม่พอเข้าวัยรุ่นเขาจะสับสนน้อยลงไหมครับ
อืม
ใช่ค่ะ อย่าคือจริงๆคนเรายุค
อ๋อ
นี้วัยรุ่นถูก ยุค Gen Z เนาะถูกหลุมยุคโอ๊ตด้วยแล้วก็อัลฟาที่เกิดขึ้นก็คือ อัลฟาน่าจะลดลงแล้วก็คือ Gen Z กับ Gen Y ค่ะเราถูกกรอบมาบอกว่าอยู่ต้องเรียนเก่ง จบมามีงานทำ
อืม
แล้วก็ต้องเก่งสักฟิสิกส์เคมีชีวะคณิตอังกฤษอะไรเงี้ยสักด้านหนึ่ง ซึ่งถ้าเราไม่เก่งตรงนั้นเราสูญเสียความ เป็นตัวตนเนาะ แล้วเราไม่รู้ว่าเราจะมีคุณค่าอะไรต่อพ่อแม่แต่กิจกรรมต่างๆเนี่ยแหละค่ะ1ดนตรี2กีฬา3กิจกรรมเพื่อสังคมจิตอาสาเวลาที่ดีช่วยงานบ้านให้หน้าที่ในบ้าน3 อย่างนี้ถ้าพ่อแม่ให้มาฝึกสม่ำเสมอ
อืม
มันจะ ร่วมกับเทคนิคทางวิชาการเนาะแต่วิชาการตอนนี้มันบอกไม่ได้ว่าลูกจะเก่งด้านวิชาการเท่านั้นมันอาจจะมีด้านกีฬาด้านการสื่อสารอะไรที่เขาเก่ง ที่มันเป็นเทคนิคเป็นทักษะสมัยใหม่อย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเราสามารถหาจุดเด่นเรื่องความ เชี่ยวชาญความเก่งของสมองของลูกเราให้เจอแล้วเราฝึกดนตรีกีฬางานบ้านควบคู่กันมาการให้มีหน้าที่ช่วยเหลือบางอย่างในบ้านรับผิดชอบปู่ย่าตายาย อะไรเล็กๆน้อยๆเมื่อเขาโตขึ้นวัยรุ่นนะคะ ถ้าเขาหาความถนัดตัวเองเจอหาตัวตนเจอแล้วเขามีคุณธรรมจริยธรรมจากการฝึกหน้าที่3อย่างนี้ แล้วก็เพราะการฝึกกีฬาดนตรีมันต้องใช้ความมานะอดทนเนาะกว่าจะเก่งอะ ดนตรีกว่าจะอ่านโน้ตได้มันต้องซ้อมอะค่ะเรียนเปียโน เทนนิสก็ต้องเหนื่อยวิ่งก็เหนื่อยถ้าฝึกให้เหนื่อยเป็นทำอะไรเป็นรูทีนได้วินัยจะได้ พอทำได้จากเล็ก
ที่มันสามารถ
<laughs>
ที่บ้านพี่แหม่มเป็นแบบนี้หมด
ทำได้จาก เล็กไปเหมือนแบบมีกิจกรรมเนาะถ้าเกิดว่าหน้าที่ในบ้านมันได้พอโตมาเขาจะรู้แล้วว่าเขาต้องแคร์คนนี้เขาต้องดูแลคนนี้ความสัมพันธ์ในบ้านมันจะอยู่มันเป็นความผูกพันที่สมองมันถูก process มาแล้วอะค่ะว่าเราไม่รู้บางทีเราไม่รู้หรอกว่าทำไมเราต้องทำแบบนี้แต่เรามันเป็นรูทีนอะที่เราทำจนชินแล้วเรารู้ว่าทำแล้วมันดี เราก็จะทำเมื่อเข้าสู่วัยรุ่นไอ้ความที่มันแบบอยากเด้งพอตรงนี้มันแข็งแรงมันจะทำให้เขาสามารถหาทางออกที่เหมาะสมได้ ร่วม
อืม
เมื่อกี้เป็นคุณพ่อถาม
กับการ
เป็นคุณพ่อถามคุณพ่อก็
ใช่ไหมคะ ขอบคุณคุณพ่อมากเลยน่ารักมากเออเพราะว่า
อืม
อย่างพี่เนี่ยเลี้ยงลูก เราไม่ได้เก่งเองเนาะเราก็ถามอย่างที่บอกก็ถามคนไปเรื่อยๆก็จะมีคุณแม่รุ่นพี่ที่เขามีประสบการณ์เขาก็จะบอกไว้เลยน้องให้ลูกเล่นกีฬาแล้วให้เล่นให้ต่อเนื่องนะเวลาเป็นวัยรุ่นจะไม่มีเวลา ไปซิ่งไปอะไรมากอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งลูกที่บ้านก็จะเล่นกีฬาจริงจัง
อืม
แต่ก็ต้องเป็นกีฬาที่เขาเลือกเองนะกิจกรรมที่เขาเลือกเองที่บ้านนี่ จะไม่เน้นให้เรียนพิเศษเป็นคนไม่ให้ลูกเรียนพิเศษหรือว่าถ้าเรียนก็เรียนน้อยมากถ้าเขาต้องการจริงๆแต่ก็ อยากจะให้ พ่อแม่ทุกคนซึ่งตอนนี้ถ้าลูกโตแล้วเนี่ยก็อาจจะเริ่มช้าไปนิดนึงแต่ตั้งแต่ลูกเล็กๆเนี่ยนะคะอยากให้ลูกเนี่ยได้มีกิจกรรม
อืม
outdoor ให้อยู่กับธรรมชาติพอดีในความที่เป็นสื่อมวลชนทำสารคดีแล้วก็เคยทำรายการอยู่รายการหนึ่งชื่อขบวนการตากอากาศเป็นการเหมือนกับ
อืมอืม
ภาษาอังกฤษเขาเรียก empower ก็คือสร้างความมั่นใจให้พ่อแม่ว่าคุณเลี้ยงลูกเองได้
อืม อืม
แล้วเลี้ยงลูก ในธรรมชาติให้สัมผัสกับธรรมชาติตอนนี้เนี่ยปัญหาใหญ่ของโลกเราที่ไม่ค่อยมีการพูดถึงกันมากนักในประเทศไทยแต่ในหลายประเทศเนี่ยถือว่าเป็นวาระแห่งชาติแล้วก็คือการที่เด็กขาด
ธรรมชาติ ค่ะธรรมชาติ
ธรรมชาติ นะคะ nature deficit
อืม
แล้วก็อีกโรคหนึ่งที่เป็นปัญหาใหญ่มากๆคือเขาเรียกโรคไมโอเปียหรือว่าโรคสายตาสั้นสายตาสั้นถ้าเกิดกับเด็กที่เล็กมากๆก่อนวัยอนุบาลเนี่ยพอโตขึ้นมานี่เขาบอกว่าทำให้ตาบอดและยังไม่มีวิธีรักษาด้วยนะคะ เคยดูเป็น สารคดีที่ไต้หวันเนี่ยซึ่งเป็นประเทศที่มีปัญหารุนแรงมากในเอเชียนี่ปัญหาเรื่องสายตาสั้นเนี่ยรุนแรงมากที่สิงคโปร์ถือเป็นวาระแห่งชาติที่จีน ออสเตรเลียอะไรเนี่ยเขาศึกษากันเอาจริงเอาจังถึงขั้นออกแบบห้องเรียนเกาหลีเนี่ยเกือบ 100% พออายุ 19 ขึ้นไป
อืม
ไต้หวันพวกเนี้ยเด็กสายตาสั้นหมดเพราะฉะนั้นใครหาธุรกิจอยู่ทำธุรกิจแว่นนะคะ
สายตาสั้น
<laughs> ก็แต่ว่าสิ่งเนี้ยเราจริงๆเราช่วยลูกเราได้ตั้งแต่เขาเล็กๆเอาไปเจอโลกข้างนอกอย่างเรานั่งอยู่ตรงนี้เรามีไฟ2ดวงสาดให้หน้าเรานวลแต่เขาบอกแสงพวกนี้เป็นแสงที่ไม่พอที่จะให้เรตินา
ธรรมชาติอืม
สร้างฮอร์โมนที่สำคัญสำหรับสายตามันต้องเป็นแสงที่พลังจำไม่ได้
อืม
5,000 ลักซ์หรืออะไรสักอย่างซึ่งต้องเป็นแสงอาทิตย์ เพราะฉะนั้นอย่างที่ออสเตรเลียหรือว่าอะไรเนี่ยเด็กต้อง
ใช่
หลักสูตรของโรงเรียนหรือว่าเด็กเล็กเนี่ยเด็กต้องอยู่ข้างนอกวันละกี่ชั่วโมงอะไรแบบนี้นะคะซึ่งดิฉันคิดว่าพ่อแม่เนี่ยเราต้องหาความรู้เรื่องพวกนี้แล้วถ้าเราเลี้ยงลูกโดยมีองค์ความรู้ที่เป็นวิทยาศาสตร์และรู้ปัญหาของ เรื่องที่เกิด ในโลกนี้ด้วยรู้ปัญหาที่เกิดจากเทคโนโลยีอะไรด้วยเนี่ยมันจะช่วยลดปัญหาตอนลูกโตขึ้นเยอะแต่ว่าถ้าลูกโตแล้วเนี่ยก็พยายามทำเท่าที่
ทำได้
เขาเรียกอะไรให้เหมาะสมและทำได้แบบที่คุณโอ๊ตเล่า เมื่อสักครู่นะคะเพราะฉะนั้นยกนิ้วให้คุณพ่อนะคะที่ถามคำถามนี้แล้วก็พยายาม
แล้วก็อยาก
เลี้ยงลูกนอกบ้านกันเยอะๆ
ใช่ใช่อยากเสริมพี่แหม่มเรื่องธรรมชาติมันช่วยมากค่ะแล้วก็กีฬาดนตรีเพราะว่า มันจะเบี่ยงเบนความสนใจคือหลายครั้งเราบอกไม่อยากให้เด็กติดเกมไม่อยากให้เด็กติดเน็ตแต่มันมีchannel
อืม
ไหนที่เขาจะ present ตัวตนของเขาความมีความสามารถของเขา
อืม
ซึ่งถ้าเขามีกิจกรรมเนาะที่เขาทำแล้วมันทดแทนได้นอกบ้านไปเที่ยวค่ายธรรมชาติไปเดินป่าไปน้ำตกภูเขาอย่างเงี้ยค่ะมันจะทำให้เขารู้สึกได้ใช้ความอยากตื่นเต้นของวัยรุ่นของเด็กอะที่มันอยาก
อืม
outgoing อยากไปเสี่ยงเงี้ยแทนที่มันจะมาเสี่ยงในเกมมันก็ได้เสี่ยงชีวิตจริงๆแต่ถ้าเจ็บเขาก็จะรู้ว่าแขนเขาเจ็บจริงแค่ไหนแล้วก็เป็น ถ้าได้ไปกับครอบครัวมันก็จะเป็นพื้นที่ปลอดภัยด้วยเงี้ยนะคะแล้วก็
อืม
อีกเรื่องนึงกิจกรรมภายนอกบ้านถ้าเสริมได้ก่อน12จะดีมากเพราะว่า รวมถึงผู้ใหญ่เราเองด้วยนะคะ การออกกำลังกายหรือตอนนี้ถ้าเรารู้แล้วว่ามันสำคัญเนี่ยรีบทำเลย เพราะว่าจริงๆการขยับเขยื้อนร่างกายอย่างเงี้ยค่ะ มันจะช่วยหลั่งสารสุข แล้วตัวสารสุขเนี่ยจะช่วยลดอาการหงุดหงิด นอนไม่หลับ ความเครียด ซึ่งถ้าเรา1ชั่วโมงต่อวันที่เราขยับเขยื้อนร่างกายออกมาทำงานข้างนอก สัมผัสธรรมชาติได้นะคะ ไม่ได้เป็นงานนั่งคอมหรือว่าอยู่กับแสงไฟอย่างเดียว จะช่วยลดภาวะซึมเศร้าแล้วก็ความเครียดสะสมได้ค่ะ อันนี้เป็นทิปเพิ่มเติม
ได้ค่ะ
ค่ะ
พี่มีคำถามที่ผู้ปกครองเขียนมา
อา
แล้วพี่รู้สึกว่ามันอาจจะ เป็นประโยชน์กับหลายครอบครัว ที่บอกว่าลูกชายอายุย่าง
อืม
12 ชอบเล่นเกมมาก อยากให้ขยันอ่านหนังสือมากขึ้น และเล่นกีฬามากขึ้น แล้วก็เกี่ยวกับเมื่อกี้เราพูดนะเรื่องกีฬา แม่พยายามพร่ำสอนก็ไม่ค่อยฟัง อันนี้มีหลายสาระปัจจัยอยู่ตรงนี้
<chuckles>
พยายามชวนให้ลูกเข้าไปเข้าคอร์สติววิชาที่ชอบ หรือกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ควรทำอย่างไรดีคะ อันนี้พี่คิดว่าเรื่องนี้สำคัญคือลูกพี่สองคนเล่นเกม
ค่ะ
พี่ต้องบอกว่าลูกพี่สองคนเล่นเกม แล้วไม่ได้บอกว่าเกมมันชั่วร้ายทั้งหมด
อืม
พี่ไม่ได้พูดว่าเกมชั่วร้ายทั้งหมดแต่ทำยังไงจะจัดการกับมันคืออย่างลูกพี่ทั้งสองคนพี่ว่า
อืม
digital skill หรือว่าหันมาสนใจเทคโนโลยีพื้นฐานก็เพราะเขาเล่นเกม
อืม
เพราะฉะนั้นไม่มีอะไรในโลกนี้มันเสียหมด
ใช่
ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นอาจจะฟังคุณโอ๊ตว่าคุณโอ๊ตอยากจะแนะนำคุณแม่ท่านนี้อย่างไร